ครับพบกับเรากับกับผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ แรงเหลืองสมุนไพร แรงเหลืองต้นไม้ เป็นยาครับ ก็คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูถึงสรรพคุณของลูกใต้ใบ ที่หลายๆคน ก็รู้กันนะครับว่า ลูกใต้ใบ ช่วยแก้ไขหวัด แก้ไขจับสัน แต่ว่า ลูกใต้ใบมีสรรพคุณ ช่วยบรรเทาอาการอีกหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นะครับว่าลูกใต้ใบต้นพันธุ์ไหนนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับผม ลูกใต้ใบนะครับ อันนี้ต้นเอียดๆนะครับ ลูกใต้ใบต้นเอียดๆให้เป็นเลือดต้นเอียดๆก่อนนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ ที่ว่าเพิ่งขึ้นเพราะว่าเม็ดร่วงนะครับพ่อเม็ดร่วงลงก็ไปได้ทักต้นสองต้นนะครับ อันนี้ก็ มันเพ่นะครับ ลูกใต้ใบต่างนั้นเลยครับ นี่ครับ แล้วก็นี่กับต้นใหญ่นะครับ ก็ยังใหญ่กว่านี้เลยนะครับ นี่ไงเป็นเรียกว่าลูกใต้ใบนะครับ เดี๋ยวจะจัดว่า นี่คือลูกใต้ใบที่มีสรรพคุณที่เขาว่าแก้ไข้หวัดนะครับ แก้ไข้หวัดแก้ไข้จับสันนะครับ ก็ลูกใต้ใบนะครับก็ช่วยในการแก้ปวดนะครับแก้หลอนใน ก็ให้ลูกใต้ใบนะครับ ไปตากแดด ให้แห้งสนิทนะครับ แล้วมาแกะไว้ในขวดโหลหรือว่าใส่กระปุกย้ายร่มข้าวนะครับย้ายอากาศข้าว เพราะว่า เพราะอากาศข้าวเนี่ยมัน จะทำให้ เรียกว่าสรรพคุณของยานั้นลดลงนะครับ ก็มากินตอนแล้วจ้องชากินนะครับ ตอนเกิดอาการ หรือว่าเปิดๆก้นไหนนะครับปวดหลังปวดเอวนะครับ ก็ลูกใต้ใบนี่แหละครับ เอามาล้างน้ำให้สะอาดครับเดี๋ยวซับเป็นชิ้นเล็กๆไปตากแดด พอแห้งนะครับมาต้มน้ำกินเป็นชาแล้วครับ ก็ตอนเล็กๆนะครับตอนเอียดๆผมนะครับเป็นโรคดีซ่าน ดีซ่านคืออะไรครับก็ตัวเหลืองตาเหลืองเลยครับเล็บเหลืองเม็ดเลยครับผม ครับ ก็ให้เอาต้นลูกใต้ใบครับ ไปต้มกิน ก็กินสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะช่วยอาการ คลายดีซ่านลดลงได้ แล้วก็สำหรับเพื่อนผู้หญิงนะครับที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ มาเร็วบ้างช้าบ้างนะครับ ก็ต้นลูกใต้ใบเป็นตัวช่วยได้ครับเป็นตัวช่วยได้ ก็เอาไปต้มน้ำกินครับ ก็ช่วยในการ ให้ประจำเดือนมาปกติได้ แต่ว่าถ้ามามาก ก็ว่ากันว่านะครับให้เอารากครับรากก็ต้นลูกใต้ใบนะครับ เอาไปตำ ให้เนี่ยนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำเส้าข้าว กินนะครับก็จะช่วย ให้ประจำเดือนมา ปกติได้ ส่วนที่ว่าผู้หญิงที่ว่าเป็นไข้ทับฤดูนะครับ ก็เอาตั้งต้นครับ เอาตั้งต้นนะครับ เอาไปตำ ผสมกับเหล้าขาวครับคั้นเอาแต่น้ำเอามากินสักหนึ่งช้อนชาครับ ก็จะช่วยบรรเทาอาการไข้ทับฤดูได้นะครับ ก็ต้นเอ็ดเอียดนะครับ ก็เป็นเริ่มนะครับก้นตาก้นเก ก็ต้นลูกใต้ใบนี่แหละครับไปตำผสมกับเหล้าขาว เอามาตั้งบริเวณเป็นเริ่มนะครับ ก็จะรักษาได้ ก็เป็นผู้บรรยาเจ้าบ้านที่เขาทำกันมานะครับ แต่ว่า ผู้หญิงที่ตั้งท้องหรือว่ามีครรภ์ไม่ควรกินนะครับไม่ควรกินอย่างเด็ดขาดครับ เพราะว่าจะส่งผลเสียแก่ร่างกาย ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ก็ฝากเสมอก็ย้ำเสมอเลยครับว่าการที่ว่าจะเอาสมุนไพรแล้วมากินกันนะครับก็ควรศึกษาขนาดการกินวิธีการจ่าย ให้ถูกต้องครับ ผมก็ได้แนะนำนะครับว่า สมุนไพร ลูกใต้ใบ ให้เป็นสมุนไพรตัวเลือกแก่เพื่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่นเรื่องสมุนไพรได้กันลาว ก็ค่อยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ